คืออะไรเนี่ยไม่บอกด้วย
ไม่บอก
กล่องสุ่มเหรอ
กล่องสุ่ม
แพ้แพ้แพ้ไหมเชื่อว่าอะไรพี่เจี๊ยบว่า
อ่ะทุกคนว่าอะไร
เนื้อแกะเนื้อแกะ
แกะแกะพี่ชาว่าอะไร
ไก่งวงนี่
ไก่งวงเหรอ
ตัวแม่งใหญ่ๆอ่ะ
โหพี่ไม่บอกรถถงรถถังวะจะได้หาโอ้โหพูดจริงพูดจังอ่ะโอ้โหมันไม่มีมุกเลยเหรอ เปิดเลยดีกว่า
เออเปิดเลย
เปิดเลยดีกว่า
มาดูดิ
กูอยากรู้แล้ว
พร้อม
ไป
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel วันนี้นะคะทุกคนพี่โบสั่งกล่องสุ่มหมูหันมา งงอะสิไม่ใช่กล่องสุ่มหรอกเป็นหมูหันที่เขาให้เราเอามาย่างเองอะไรเงี้ยเขาทำมาเรียบร้อยแล้วเราเอามาย่างกินตามบ้านเลยพี่โบนะคะก็เลยสั่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่ยิ้มมันไม่รู้ว่าพี่โบสั่งกล่องสุ่มหมูหันมาเดี๋ยวพี่โบจะให้มันนะแต่งชุดเป็นยมทูตเพื่อที่จะมาย่างหมูหันในวันนี้เออเหมือนคลิปก่อนคลิปนั้นเลย
ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ อะไรเนี่ย
แต่ว่าพี่ยิ้มอ่ะมันต้องอยากจะรู้แน่ว่าพี่โบสั่งอะไรมาแล้วทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวรอพี่ยิ้มมาก่อนพี่ยิ้มออกไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
A few inches later.
จะแล้วมาพอดีเลยกำลังจะเดินไปหาพอดีมานี่มานี่มานี่
อะไร ไปดูน้ำน้ำท่วม
น้ำท่วมอีกแล้วเหรอ
อืม
บ้านเราจะรอดไหมเนี่ย
ได้เวลาอีกแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งท่วมอย่าเพิ่งท่วมตัวมาดูเลยนี่
อะไร
นี่
คืออะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปกัน
อะไรวะ
ไม่บอกว่าคืออะไรแต่นี่คืออุปกรณ์ที่เขาอะเตรียมมาสำหรับทำคลิปวันนี้
อ้าว คลิปอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไร อันนั้น เฮ้ย
ที่พบมาจุฬา
รู้ได้ไงอะ
อ้าวกูจำได้หน้าคุ้นๆ
โอเค
เคยทำไปแล้วไงอะไรนะหมูหันอะไรสมัยนั้นอะที่พี่ชาตินั่งปิ้งอยู่เงี้ย
รักทุเลเลยประมาณสี่ชั่วโมง
ทุลักทุเลมากแล้วนี่อะไรอะตรงอะเตาอะไรมาจากไหนเยอะแยะ
ไม่บอก
อ่า
แต่ว่าวันนี้ตัวต้องทำเป็นคอนเทนต์หน่อยนะเพราะว่า
อะไรกัน
ตัวต้องแต่งตัวเป็นมัจจุราช
โอ้โหแต่งตัว
ที่ตัวพูดพอดีไง
เฮ้ย ไอ้น่าพูด
เปลี่ยนชุดให้เข้ากับคอนเซ็ปต์งานวันนี้ก่อน
หืมถ้า มาคีบแบบนี้แล้วมึงย่างปลานิลนะจะทุบให้
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนเป็นอะไรไหนอะ
ถอดเสื้อถอดเสื้ออย่างเดียว
ถอดเสื้ออย่างเดียว
แล้วก็อ่าไปเอาสีมา
เอามาทำเหี้ยอะไรสิเอามาทำอะไร
ก็ไปเอาสีผสมอาหารก็ได้ตัวยืนนี่เดี๋ยวเขามาเอง
โอ้โห
ถือไว้ถือกล้องส่องหน้าตัวเองไว้
โอ้โห
ถือกล้องส่องหน้าตัวเองไว้
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไม่ต้อง อะไรเนี่ย เลอะเทอะอีกแล้วไอ้สัตว์ทาไหนทาแขนพอมั้งทาอะไรนี่
มับเขาให้
โอ้ยเหี้ยช่วงนี้เลอะบ่อยเหลือเกินไว้สัตว์
ถือว่าไม่ได้ช่องเรามันช่องล้านซับแล้วนะ
โอ้ กูจะถึงสองล้านซับไปเนี่ย จะตายก่อนปะเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไร
เอ้ายมราช
ยมราชเหี้ยทางด่วนไอ้สัตว์ ไปทำเหี้ยรถก็ มันจะไปทำเหี้ยอะไรยมราช อะไรพอยังเนี่ย
ยัง อุ้ยแม่งสีแม่งดีว่ะ
เดี๋ยววันนั้นมึงตัวรู้ไหมว่ามันล้างอะกี่วันออก
ไม่รู้อะไม่ได้เป็นคนล้างนี่
โอ้โหเหี้ยทาซะเหลือแต่ตาใครจะจำกูได้ ฮะ โอ้มันเข้าหูปะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมึงก็ไม่ช่วยล้างไป โอ้โหมันล้างยาก
พร้อม
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เขาไม่มีเหรอโบ
โอ้โห ยมราชโอ้น่ารักเหลือเกินพี่ดูไอ้ยมทูต ใครจะกลัวกูเนี่ยเวลากูไปเก็บวิญญาณใครจะกลัวกู
โอเคโอเคได้แล้วไป
โอ้ย
น่ารักดี
แล้วไงต่ออ่ะแล้วไงต่อ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวขอล้าง
โอ้โห
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยพร้อมไหมตัวพร้อมยัง
ไอสัตว์
ยมราชพร้อมยัง
กูแต่งตัวขนาดนี้กูพร้อมไหมยมราชเนี่ย ฮะ
สรุปตัวเป็นชื่อยมราช เอายังเอ้ยไหนลอง คำราม คำรามหน่อยคำรามหน่อย ไม่ค่อยเหมือนหมาแล้ว เฮ้ยใครบีบแกหน้าบ้านของที่เขาสั่งมาแล้วไปเร็ววิ่ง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 
ให้กูแต่งตัวไปอย่างเงี้ย
เร็วเร็ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อะไรอะสั่งอะไรมา
นั่นไงนั่นไงนั่นไงไปหยิบมาไปหยิบมา
เอาไม่ไม่จ่ายตังค์เหรอ
จ่ายแล้วเร็วเร็ว
โอ้โห
หนักไหมหนักไหมหนักไหม
ไอ้สัตว์
กี่กิโลกี่กิโล
กูเนี่ยหนัก
อาการหนัก
เออ
<laughs> ตัวเป็นอะไรอ่ะ
มึงก็เป็นอะไรทาตัวกูเนี่ยมึงเป็นอะไร
หัวหัวร้อนตลอดเวลา
คนดูนึกว่าจอเสีย แดงแล้วขนาดนี้ไม่คิดจะทาสีอื่นให้เลยใช่ไหมทาแต่แดงเอาโต๊ะไปดิเฮ้ยพี่ชาติวางเอาโต๊ะหน่อยเร็วคืออะไรเนี่ยไม่บอกด้วย
ไม่บอก
กล่องสุ่มเหรอ
กล่องสุ่ม
แพะแพะแพะไหม
อ่ะทุกคนว่าอะไร
เนี่ยว่าอะไรพี่เจ๊ว่าแกะแกะพี่ชาติว่าอะไร
เนื้อแกะเนื้อแกะ
ไก่งวงนี่
ไก่งวงเหรอ
ตัวแม่งใหญ่ๆอ่ะ
โหพี่ไม่บอกรถถงรถถังวะจะได้หา
ไม่เอา
โอ้โหพูดจริงพูดจังอ่ะโอ้โหมันไม่มีมุกเลยเหรอ
ไม่เอา
กะว่าที่นี่ตัวตบฮาเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ตัดทิ้ง
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ตัดทิ้ง
โอ้โห
เอาใหม่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
กูว่า ไส้เดือน
โอ้โหไส้เดือนนะอ่าไปไส้เดือนแล้วเจ๊ว่าอะไร
ไอเค
ไอ้แค่อ้าวตา เจ๊ว่าอะไร
ฮะ
เจ๊ว่าอะไร
รถลิมูซีน
ว้าย
ไม่เอา
จะไม่แดงได้ไงอยู่นู่น
ว้ายเปิดเลยดีกว่า
เออเปิดเลย
เปิดเลยดีกว่า
มาดูดิกูอยากรู้แล้ว
พร้อม
ไป
แข็ง
แพะ
ตัวอะไรอะพ่อ
แพะ
เยี่ยแมวแมว
แพะ
อะไรอะตัว
หมู
หมูเหรอ หมูเหรอ
แล้ว แล้วมึงไปสั่งมาทำเหี้ยอะไรแถวนี้มันแหล่งหมู
เฮ้ย เฮ้ยหมู
และนั่นคือกล่องสุ่มหมูหัน
เฮ้ย
โอ้โห
นี่มึงจะอลังการไปแล้วมึงเล่นสุ่มหมูเลยเหรอ
มันมีเล็กนะเนี่ย
ทำยังไงต่
เอาก็ย่างไงเตรียมซื้อที่
ฮะ
อย่างเหรอ
เอาที่ย่างมาแล้ว
สั่งอะไรมาวุ่นวายคนทั้งบ้าน ทำคนเดียวคนเดียวก็ไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศนะ
เองอะไรเงี้ย
สมมติปีหมงปีใหม่อ่ะ
เออได้นะ
เราก็ไม่ต้องทำหมูไง
ใช่ไง
มันมันจะอร่อยก็ตรงที่เห็นนี่แหละ
นะ เอ้ยแจ๋วว่ะพ่อโอ้โหพอดีเลยไม่สะบัดเลยอ่ะ ไม่เคยทำคลิปอะไรนานมาขนาดนี้ประมาณสักสิบปีได้แล้ว
เวอร์
ตั้งทำแลบเลยดีกว่า
โอเค ไปล้างตัวไป
ดูดิถ่านกำลังสวยเนี่ยถ่าน
ช่วยไหม
นะ
ช่วย
มีไหม ถ่านพอ
เช็ดดิ
ยังไงยังไง
อันนี้ อันนี้มันอาบแดดนานไปหน่อย
โอ้โหทำไมมันดำเงี้ย
มันดำน้ำปลา
ให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง
บอกเลย
เฮ้ยได้ดิ
เฮ
อ๋อ้
ย
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดทำให้ลิ้นไก่หลุดออกมาเลย
เสลดทับหลุด
โอ้ย
ไป
ยกหัว
ไป
โต๊ะเจ็ดใช่ไหมโต๊ะเจ็ดไอเฮียนั่งรอนานถอดเสื้อถอดแสงหมดแล้ว เฮ้ยทำไมกลิ่นหอมเงี้ย
มามาเราใช้เวลาไปประมาณ
ฮึบโอ้โหพอดีเลย
เราใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงนะ
สองสามชั่วโมง
นี่คือ
เอา
ได้อยู่
สภาพหมูหัน
เอาครีมตัดลวดออก
โอ้โห
เป็นไง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เป็นไง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
นี่แหละ
เรียกลองมา
โอ้โห
โอ้ย
นี่มาลุกมา มาลุกมา
ไอ้กรอบ
โอ้
หืม
โอ้โหนี่แหละเป็นแผ่นยาวๆนี่แหละตัว
หืม
คุยอะไรกับคนทางบ้านที่เขามาดูเราดึกๆหน่อย
ประธานโอ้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 
ประทานโทษ
เปิดเลย
เลือกเลือกจากชิ้นไหนอ้าวขอก่อน
อ๋อ อายุจะเอาก่อน
ไม่ได้ลูก
โอ้โห ไม่จิ้มเลยเหรอ
ก่อนไหม ไม่ต้องจิ้มเลยใช่ไหม
อืมน้ำจิ้มมันอร่อยนะ
มันต้องชิมไม่จิ้ม
อร่อยอยู่
โอเคเอา
ก่อน
แล้วใช่ไหม
คนต่อไปพ่อเลย
นี่ยังไม่เอากรอบๆเนี่ย
เดี๋ยวให้โยชิกันลูก
อืม
ร้อนเปล่า
โอ้โห อ่ะอย่าลองอ่ะลองอ่ะ
เอ้ยเออเป็นไงลูกเป็นไงลูก อร่อย
อร่อยโยชิยังบอกอร่อยเลยอ่ะ
อือหือ
อ่ะชิ้นไหนชิ้นไหน
กรอบ
คุ้มกับเวลา
นี่นี่แม่มีเนื้อด้วย
คุ้ม
จิ้ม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 น้ำจิ้ม
คุ้ม
ไหนจิ้มมาไหนแม่
นี่อร่อยนี่อร่อย
อืมอันนี้อันนี้
อันนี้อร่อยหมูหัน
จิ้มหวานจิ้มหวาน
มันเหมือนหมูหันเป๊ะจิ้มแต่มันกรอบ
อืม อืมอร่อยจริงๆ
นี่ชิมชิมจนคนต่อไปคือน้ำลายจะหมดคอเนี่ย
อืม เยี่ยม อร่อยจริง อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหเอาหูเลยเหรอ
เอาเฮียตือไปซะแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวทางบ้านเมา
โอ้โห
อือหือ อืม
อืม
เฮ้ยแต่มันอร่อยอย่างงี้ว่ะ
อืม
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิด อย่าเปิดโชว์
เก็บมาเก็บมา
โอ้โหพริกงี้เลยเหรอ
โอ้โห
ตกใจ
เยี่ยม
เยี่ยมเดี๋ยวจะ
ตกนรกเลยนะ
เดี๋ยวมึงโดด
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
อืม
เป็นไง
หอมจับ
เขาขอเขาขอแบบ
ก็มันอร่อยอ่ะ
original ด้วยอ่ะอุ้ย ร้อนว่ะ เอาละนะ
อือหือ
เดี๋ยวผมต้องกรอบ
อืม ดีอ่ะดีมาก
เฮ้ยพอมีพริกแล้วรสชาติดีเลย
อืม
เยี่ยมจริงๆ
เป็นไงลูก
อืม
เป็นไง
คุ้มกับการที่เราคอย
สุดยอดสุดยอด
หมูหันเนี่ยมันอร่อยตรงเนี้ย
อ้าว
เอากินแล้วนะ
มา
ตรงที่แบบว่า
เฮ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ขึ้นเตาแล้ว
เจ๊เอาจริงเหรอ
อือ
อืม
อ๋อ
กินได้ยังไง
ดูโยชิสิ
อร่อยว่ะ
โอ้ยแม่งตายไม่เสียชาติเกิดจริงๆตัวนี้ดูดิ แหว่งหมดแล้วเดี๋ยว อี พี นี้ ลาเพียงเท่านี้แล้วกันหมูก็สดดีนะ
เอางี้ดีกว่า หมูสด
อืม
แบบแนะนำเลยแล้วกันร้านเนี้ย
เอาอีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ได้เลยไม่ได้ได้เสียอะไรเลย
ไม่ได้ได้ได้เลย
เอาของเขาดีเราต้องแนะนำ
แต่ว่า
เออแต่ของดีของดีก็อยากจะบอกอ่ะ
ใช่ อยากให้ทุกคนอ่ะได้ลองกินดู
อืม
นี่ร้านนี้เลยกบหมูหันสมุนไพร
อ่า
นี่เดี๋ยวให้พี่
เอาเดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ให้แล้วกัน
กบหมูหันสมุนไพร
สำหรับกบหมูหันสมุนไพร
ทักเพจแล้วก็ไปคุยได้เลย
ใช่ครับ
เอาหมูแบบไหน
หมูหมูเขาดีสด
หมูดีหมูสด
หมูสด
อืม
มันกินได้ทั้งเนื้อทั้งหนังกินได้ทั้งตัว
เออถือว่าอร่อยถือว่าอร่อยเลยอืมแต่
เออ กบหมูหันสมุนไพรลองไปทักกันดูแล้วกัน
คุ้มกับการที่รอคอยสองชั่วโมงกว่า
เนาะตอนแรกเขาคิดว่ามันจะ
อืม
ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ว่ะ
ใช่
ก็น่าดิ
แต่พอกินแล้วว้าวอ่ะ
ใช่ถือว่าโอเคเลย ว้าวนะอืม
นี่
ว้าวว้าว
พริก
ไปละ อี พี นี้เราลาเพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
อายชิลองนี่อร่อยไหม
โบโยชิ Channel ด้วยโอ้โห
บ๊ายบาย
หน้าตามีความสุขกันน่าดู
อร่อยไหมครับ
หืม